ครับ
นั่งเลยเนาะ
ชวนมาชิมร้านซุปเนื้อนะครับ แกงเนื้อที่เด็ดๆอีกร้านหนึ่งอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ ร้านนี้ชื่อร้านซุปไก่เยาะเจ้าเก่า
นี่ก็มาอยู่ที่ร้านซุปไก่ยอนะครับ หม้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ
เข้ามาทีแรกนึกว่างานนะครับ ที่ร้านมีเมนูเยอะมากเลยนะครับ ก็จะมีแกงเนื้อครับ แกงแพะครับ มีเป็นซุปช่อมาลีนะครับ ซุปเนื้อ แล้วก็ซุปเครื่องในนะครับ หรือว่าจะเป็นซุปกระดูกก็มีนะครับผม
ได้แกงเนื้อแกงแพะแล้ว
ถ้าใครชอบกินเอ็นนะครับ ต้องนี่เลยครับ ซุปช่อมาลีนะครับ มันจะเป็นส่วนของเท้าวัว แล้วก็จะมีเอ็นติดอยู่ เป็นเอ็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ ถ้วยนี้ก็จะเป็นแกงเนื้อหรือว่าแกงเผ็ดเนื้อนะครับ รสชาติกำลังดีครับกลมกล่อม ชอบแกงเนื้อต้องจัดครับผม
ครับลองชิมน้ำก่อนนะครับ
รสชาติก็จะออกเผ็ดเปรี้ยวครับ แซ่บมากครับ
นี่สั่งเป็นซุปช่อมาลีนะครับ มันก็จะมีช่อมาลีกับเอ็น ช่อมาลีก็คือเท้าวัว ก็มีเอ็นครับนี่
ถ้าใครดูคลิปพี่มาวินแล้วกินเกาเหลาเอ็นชิ้นใหญ่ๆแล้วอยากกินนะครับ ร้านนี้ต้องมาลองเลยครับ
ลองชิมเอ็นดูนะครับ นะครับ
คำนี้เอ็นเต็มปากเต็มคำเลยครับผม
นุ่มเลย นี่ครับช่อมาลีครับ
อืม
ช่อมาลีนะครับ มา ก็เอ็นด้วยครับ เอ็นครับ มาครับ นี่ครับลูกโดดลูกโดด ลูกเผ็ดลูกโดดโอ้ยเปื่อยมากครับเปื่อยกับลูกโดดมา มาครับมาครับ ไม่มีกลิ่นเลยอร่อย
ละลายในปาก
นุ่มละลายในปาก แต่ตื่นมาล้างแต่ตีหนึ่งครับ ลูกโดดครับจัดมาเยอะๆเลยลูกโดด นี่ครับ
ใหญ่มาก
ไปครับ อร่อยครับไม่เสีย
บอกต่ออร่อยบอก
คือต้องมาลองเลยครับ ซุปไก่ย่างเจ้าเก่าเอาแล้วเข้ามานึกว่างานครับ ที่ไหนได้ร้าน ช่อตีนนะครับช่อตีนไป เดี๋ยวลองแกงเนื้อแกงเผ็ดเนื้อนะครับ
มาร้อนๆควันพุ่งอย่างนี้เลยนะครับ
แกงเผ็ดเนื้อนะครับ ชิมหน่อยชิมหน่อย ครับ นุ่มเลย ไม่สาบ
ร้อน
ต้องบอกเลยนะครับว่าไก่ยอแกทำถึงทุกหม้อทุกอย่างทุกเมนูจริงๆครับสำหรับร้านนี้ครับ
มาครับ ครับว่าเลยครับ ครับ ร้อนครับ อร่อยครับอร่อย เสื้อดำไทยเราผมเนี่ยเสื้อดำ
สีสันน่ากินมาก
นี่นะครับ เข้ามานึกว่างานครับทีแรก ไปครับ ร้อนครับ สดเลยครับ ครับ สุดตีนครับ ร้อนครับร้อน ช่อตีนครับนี่ ความดันขึ้นแล้วมั้งครับ ร้านนี้รับเฉพาะเงินสดนะครับ เมื่อกี้เพิ่งไปกดตังค์มาครับ กล้าบอกไม่รับโอนไม่มี ไปกดตังค์มาแล้วเมื่อกี้
มาครับมาลองชิมครับร้านซุปกะเยาะเจ้าเก่าตรงข้ามบิ๊กซีคลองแหครับหาไม่ยากครับผม
ร้านไก่ยอด